แค่แค่การรับฟังจากสสนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะมีการรับฟังจากคณะทำงานของพรรคที่อยู่ในจังหวัดต่างๆนะครับ ทีมงานในภาคส่วนต่างๆ แล้วก็รวมถึงสมาชิกของพรรคด้วยนะครับ แต่ก็ตามก็คงต้องดูก่อนว่าเอ๊ะมันสามารถที่ข้อมูลที่มีอยู่วันนี้เนี่ยจะสามารถที่จะตัดสินใจได้เลยหรือไม่นะครับ อย่างน้อยที่สุดก็คือเอากลาง ที โอ อาร์ ไปแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็น เอ็ม โอ ยู เป็น agreement อะไรเรายังไม่รู้นะครับ แต่ก็เราได้รับฟังแล้วแหละว่าพรรคที่อยากจะเดินหน้าเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยคิดว่าอย่างไรบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องต้องให้กำลังใจพี่น้องสื่อนะครับ ที่เราสั่งให้เตรียมเสบียงจริงๆนะครับ วันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ เพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้รับคำตอบวันนี้หรือไม่นะครับ แต่คิดว่าในสถานการณ์การเมืองแบบนี้เนี่ยเราก็คงพยายามจะหาคำตอบให้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการที่จะตัดสินใจให้กับพี่น้องประชาชนให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปครับ
Feedback
ว่า
ไมค์กลาง
ผมผมไม่ไม่ไม่อยู่ในจุดให้สัมภาษณ์เนาะนะครับ
เขาไม่ขอไมค์กลาง อืม
สภาอะไรเงี้ยค่ะเขามองว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเลือกยุบสภาในมุมมองพี่มองไง
ก็ก็คงต้องเป็นคำตอบที่ทางพรรคเพื่อไทยเป็นตัวตอบนะครับ แต่ว่าในส่วนของเราเองก็คงเตรียมไว้ทุกสถานการณ์นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยการเมืองมันหยุดชะงักไม่ได้นะครับ มันมีสถานการณ์หลายเรื่องนะครับ เรื่องปากท้องเรื่องสถานการณ์ชายแดนแล้วก็ปัญหาอื่นฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องดูว่าแต่ละจุดเขาจะตัดสินใจอย่างไร แต่ในส่วนของเราเนี่ยเราจะตัดสินใจเอา ที โอ อาร์ นะครับ เอาข้อตกลงเอาประเทศชาติเป็นตัวตั้งนะครับ ก็ต้องขอประทานโทษจริงๆครับ ยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบใดๆได้นะครับ เพราะว่าคงต้องรอฟังเสียงสส ให้มากที่สุดก่อนนะครับ
ยื่นหนังสือให้
ครับเราได้รับทั้งหมดนะครับ ได้รับทั้งหมดนะครับเอ่อทุกอย่างครับ
งาน
ทุกอย่างนะครับ
feed feedback ที่ไปลงพื้นที่มาหรือรับฟังมาส่วนใหญ่เขาสะท้อนว่ายังไงอะคะ
ไปทาง
ก็หลากหลายนะครับ ก็มีทุกรูปแบบจริงๆนะครับคือ
ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยนะ
อืมก็ในทุกๆมุมนะครับ ในมุมด้านหนึ่งก็มองว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเราควรจะเลือกนำรัฐบาลเองด้วยหรือไม่นะครับ ซึ่งเราก็คงยืนยันไปโดยตลอดว่าทางหัวหน้าพรรคได้ประกาศมาก่อนหน้านี้ว่าเราคงไม่สามารถที่จะเป็นตัวนำในการจัดตั้งรัฐบาล เราเองก็ไม่ได้มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับบางท่านก็บอกว่าเลือกสีนี้สินะครับบางท่านก็บอกว่าอุ้ยต้องดูประวัติย้อนไปในอดีตนะว่าเขามองสีนี้มาอย่างไรบ้างนะครับบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะมันถึงเวลาต้องกลับมาคืนดีกันแล้วนะ มีแต่ฝั่งประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมเรียนว่าว่าหลากหลายจริงๆครับ ผมเนี่ยไปงานกรรมาธิการที่กาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็กลับไปที่จังหวัดอ่างทองมาก็ไม่ไม่รู้จะบรรยายอย่างไร เพราะว่ามันหลากหลายมากนะครับ แต่ก็จะบอกว่าทุกเสียงเนี่ยรับฟังแล้วก็เชื่อมั่นว่าสสที่จะมาร่วมประชุมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสะท้อนนะครับ ว่าเสียงที่เขากลับไปรับฟังพี่น้องประชาชนมาอย่างไร รวมถึงความคิดเห็นของตัวสสเองด้วยนะครับ ซึ่งก็คงจะเอามาประมวลกันนะครับ ก็อย่างไรก็อย่าลืมนะครับ ต้องรบกวนทุกท่านช่วยทานข้าวเตรียมตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะประชุมกันยาวนานขนาดไหน แต่ผมเนี่ยสแปสแปมมาแล้วผมคาดว่าวันนี้ก็คงจะยาวแน่นอนนะครับ
ส่วนตัวมองยังไงคะว่าถ้าที่สุดแล้วเนี่ยค่ะทางพรรคไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครหรือไปทางไหนเลยนะคะ
เราก็คงผมตอบส่วนตัวไม่ได้นะครับ เพราะว่าคงอยู่ในฐานะเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยนะครับ ก็คงต้องใช้ระบบในการจัดการของพรรคนะครับ ทั้งการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ การตัดสินใจในส่วนของกรรมการบริหารนะครับ ซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ยคงไม่ว่าจะออกมาอย่างไรทางพรรคก็คงแถลงนะครับแต่จะเป็นวันนี้
แต่มีทางเลือกช้อยนี้อยู่ในช้อยด้วยไหมคะ
เอ่อมีมีเป็นช้อยที่เรารับฟังนะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าใน สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเราก็ประกาศมาโดยตลอดว่าเราอยากให้มีการยุบสภานะครับ แล้วเราก็ประกาศว่าเราต้องเตรียมตัวในการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งเราก็มีการจัดตั้งตัวแทนพรรคในทุกๆจังหวัดครบถ้วนแล้วทั้งหมดนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราพร้อมไม่มีปัญหาว่าเอ๊ะพรรคประชาชนจะไม่พร้อมเลือกตั้งถึงดึงเวลาไปก่อนไม่มีโจทย์นั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามโจทย์อื่นเนี่ยมันหลายโจทย์มากจริงๆนะครับ ผมเป็นแค่หนึ่งคนนะครับ คงต้องขอฟังเสียงสสแล้วก็ภาคส่วนต่างๆของพรรคที่เราเรียกว่าจตุสดมของพรรคต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ในท้ายที่สุดพวกเขาเองก็จะมีส่วนในการตัดสินใจร่วมกับทางกรรมการบริหารพรรคซึ่งเรียนได้แต่เพียงเบื้องต้นว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีคำตอบสำเร็จรูปว่าจะไปซ้ายไปขวาไปทางใดทางหนึ่ง ยังไม่มีคำตอบแบบนั้นนะครับ ที่เหลือก็คงเป็นเรื่องการประเมินหรือการคาดเดาต่างๆกันไป หรือว่าอาจจะมีบางท่านพูดไป แต่ว่าในนามของพรรคยังไม่ได้มีคำตอบว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ
ช้าสุดคือคำตอบจะต้องได้วันไหนครับ
เออต้องต้องผมตอบเวลาไม่ได้เนาะเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าผมก็เตรียมความพร้อมมาเต็มที่ว่าวันนี้ต้องฟังทั้งหมดก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าในมันในในคณิตศาสตร์ทางการเมืองหรือว่าในสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยมันมีเงื่อนเวลาของมันอยู่นะครับ จะเป็นสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ ก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมเรียนว่าถึงแม้สัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการนัดประชุมสภาที่เป็นวาระพิเศษไปแล้วนะครับ แต่ว่าในกรณีการมีเหตุจำเป็นแล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะสามารถชิงธงนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนวาระการประชุมได้ ซึ่งแม้ไม่ใช่อำนาจของพวกเรานะครับ เป็นอำนาจของประธานสภา แต่ว่าผมก็เชื่อมั่นว่าท่านก็คงรับฟังทางสมาชิก ซึ่งเป็นเสียงส่วนมากเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็มันก็มีมันก็มีไทม์ไลน์โจทย์ทางการเมืองตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นกรณีวันที่เก้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีวันที่สิบกันยาที่จะมีเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับประชามตินะครับ เราก็คงคิดบนพื้นฐานนั้นด้วย แต่ว่ามันคงไม่ได้ว่าหมายถึงว่าต้องรอไปอีก เพราะว่าแค่ผ่านมา สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนตลอดนะครับ เขาบอกว่าต้องคำนวณกันเป็นชั่วโมงก็ผมก็เพิ่งทราบว่ามันก็ต้องคิดแบบเป็นชั่วโมงจริงๆนะครับแล้ววันนี้ก็เดี๋ยว เข้าใจว่าไม่ว่าวันนี้จะได้คำตอบหรือไม่เนี่ยทางพรรคก็คงมีการสื่อสารว่าในส่วนของที่ประชุมสสเบื้องต้นเห็นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้คำตอบจริงเราคงต้องพยายามค้นหาคำตอบกันนะครับ ก็มีการประชุมรูทีนของสสในวันพรุ่งนี้อยู่แล้ว แล้วก็คงมีการเตรียมการอื่นๆที่ทางกรรมการบริหารจะรับฟังภาคส่วนอื่นๆเอามาประกอบนะครับ ก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันนะครับ คงวันนี้ขออนุญาตที่ไม่สามารถตอบอะไรที่เป็นในนามส่วนตัวได้จริงๆครับผม
คิดว่าอะไรตอนนี้เป็นโจทย์
ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ เป็นเรื่องที่เพื่อไทยต้องตอบนะครับเออสำหรับว่าไอ้กรณีเป็นกังวลหรือห่วงอะไรที่สุดนะครับ เราก็ห่วงว่าในท่ามกลางสุญญากาศนะครับ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ครั้งแรก มันก็เคยเกิดการเมืองในลักษณะแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าปัญหาที่รายล้อมเนี่ยมันเยอะจริง ๆ แล้วก็ต้องมาดูว่าจะเอาแค่ปัญหาระดับสั้น หรือว่าปัญหาในทางการเมืองระดับยาวนะครับ เรามองว่าสำหรับพรรคประชาชนมองว่าเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นโจทย์การเมืองใหญ่ นะครับไม่ใช่ยาวอย่างเดียวเป็นโจทย์การเมืองสั้นที่ต้องเอามาประกอบด้วยเพราะว่ามันเป็นการวางรากฐานโครงสร้างทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าพรรคใดรับเงื่อนไขนี้ด้วยนะครับมันก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญที่เราจะมาพิจารณาครับ
มองว่ารักษาการนายก
คงขออนุญาตที่จะไม่ตอบด้วยเพราะว่าผมเองก็ผมจะเชื่อใครดีนะครับผมเนี่ยเรียนกับทั้งอาจารย์บวรศักดิ์อุวรโณแล้วก็เรียนกับอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ผมเลยไม่รู้จะเชื่อใครดีนะครับก็เอาเป็นว่าครูทางกฎหมายว่าอย่างไรก็ส่วนหนึ่งนะครับเอ่อนักกฎหมายที่เป็นคนที่ต้องดำเนินการตัดสินใจก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนส่วนโจทย์ที่คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจจริงเนี่ยผมก็ยังคิดว่าทางคณะรัฐมนตรีที่อาจจะเรียกว่าปฏิบัติหน้าที่แทนรักษาการต่างๆเนี่ยท่านก็มีอำนาจที่จะตัดสินใจอำนาจนั้นจะถูกหรือไม่มันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าก็มีอำนาจที่จะตัดสินใจแต่ว่าเราคงไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะครับเราก็เชื่อมั่นว่าในทางการเมืองแบบนี้เนี่ยหนทางการแก้ปัญหาอื่นๆยังมีทางออกแล้วก็ทางไปได้นะครับก็คงคงคิดทุกๆมุมจริงๆนะครับแต่มุมนั้นเราคิดแล้วแต่เราเห็นว่ามันมีทางเลือกอื่นที่อาจจะไปต่อได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่สองพรรคใหญ่ที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมาพูดคุยกับเราเราก็ทำให้เราทราบมากยิ่งขึ้นว่าเขาเองรับเงื่อนไขของเราได้หรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งเข้าใจว่าเดี๋ยวท่านหัวหน้าพรรคไม่แน่ใจมาถึงยัง อย่างเดี๋ยวท่านหัวหน้าพรรคมาถึงท่านก็คงอาจจะมีการแถลงเพิ่มเติมในส่วนนี้ก่อนที่จะมีการประชุมสสต่อไปนะครับ
ค่ะ วันนี้วันนี้ส
ได้ครับก็อย่างที่เรียนว่าแม้ไม่เข้าทั้งหมดก็จะฟังทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ที่อาจจะมีการประชุมสสที่พรุ่งนี้ทุกคนมาแน่ๆเนี่ยก็อาจจะมีการรับฟังเพิ่มหรือการตัดสินใจเพิ่มอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อมีพรุ่งนี้ด้วยอีกวัน
ใช่ครับพรุ่งนี้เป็นรูทีนอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ก็นัดเฉพาะกิจในสถานการณ์การเมืองที่เปลี่ยนตลอดนะครับผม
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีของพรรคที่ทำมาโดยตลอดนะครับ